สถานที่นะครับตั้งแต่เริ่มลงเครื่องที่สนามบินนะครับมาที่พักนะครับไปที่ ที่จะไป ที่โข่งสันกำแพงโข่งสันกำแพงนะครับแล้วก็ ที่จะไปหอคำหลวงนะครับที่จะทานอาหารเย็น ตลอดจน วันรุ่งขึ้นที่ไปโรงเรียนจีนแล้วก็ที่ ที่จะเราจะต้องส่งอะไรต่างๆเนี่ยดูความพร้อมนะครับดูความพร้อมเพื่อที่จะ นำเรียนข้อมูลเนี่ยสรุป นำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่เราประชุมซักซ้อมกันเนี่ยในความพร้อมเนี่ยก็ก็ก็ต้องกล่าวเรียนว่าทุกเรื่องไม่น่ามีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาคารสถานที่เรื่องการรักษาความปลอดภัย นะครับเรื่องการอำนวยความสะดวกและเรื่องการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเจ้าของบ้านนะครับ
เราจะต้องทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่านายกรัฐมนตรีจีนก็ถือว่าเป็นเป็นอันดับหนึ่งของโลกเหมือนกันเงี้ยค่ะ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับผมผมกล่าวอย่างนี้ว่าผมได้รับนโยบายจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมานะครับว่าเออให้ไปหา สิ่งดีๆมาเพื่อที่จะให้สื่อ นะครับของประเทศจีนที่มากับท่านนายกเนี่ยได้ถ่ายแล้วก็ฉายภาพดีๆเนี่ยไปที่ประเทศจีนและทั่วโลกนะครับเหมือนกับ Lost in Thailand เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้นักนักท่องเที่ยวนะครับนักลงทุนชาว ต่างประเทศโดยเฉพาะจีนเนี่ยได้มาเที่ยวมาลงทุนมาเห็นสิ่งดีๆของเมืองไทยเห็นสิ่งดีของเชียงใหม่นะครับทั้งบรรยากาศทั้งวัฒนธรรมทั้งสิ่งดีอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ที่ผมได้รับการบ้านมานะครับ
อะไรคือสิ่งที่เราจะนำเสนอค่ะ
เอ่อก็จะเป็นสถานที่จัดเลี้ยงตอนเย็นนะครับที่ หอคำหลวงนะครับสถานที่สวยงามมากนะครับแล้วก็ที่โอท็อปสุดยอดโอท็อปต่างๆนะครับที่จะนำเสนอแล้วก็บรรยากาศที่ โครง สันกำแพงนะครับที่ที่จะเป็นศูนย์โอท็อปโครงโครงสันกำแพงที่จะเป็นศูนย์โอท็อปของของเชียงใหม่นะครับตรงนี้มันก็จะได้โค้ดสิ่งดีๆนะครับผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดโอท็อปของภาคเหนือเนี่ยของไทยเนี่ยไปนำเสนอให้ชาวจีนให้เห็นนะครับความสวยงามแล้วก็อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาดูกับอีกอันครับเรื่องการแสดงศิลปวัฒนธรรมของไทยล้านนานะครับซึ่งตอนช่วงทานอาหารเย็นเนี่ยก็จะมีทางวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยนำ การแสดงของศิลปะล้านนาเนี่ยมาลำมาฟ้อนให้ดูมันก็บรรยากาศมันก็จะกลมกลืนจะสวยงามนะครับ
เรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยเนี่ยเราจะดูแลยังไงเป็นพิเศษอะคะ
ครับก็ต้องกราบเรียนว่าเรามีแผนนะครับแล้วก็เราประกอบกำลังกันทั้งฝ่ายตำรวจปกครองแล้วก็ทหารท่านตรงนี้ไม่น่าหนักใจครับนะครับเราจะมีทั้ง ในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบซึ่งวันนี้เนี่ยในการตรวจสถานที่พร้อมทั้งเราก็เตรียมซักซ้อมเรื่องแผนการรักษาความปลอดภัยด้วย
ใช้ตำรวจกำลังตำรวจสักกี่นายที่ในการอารักขาทั้งทั้งสองนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ย
มัน ก็เราเราเรามีชุดเสริมเรามีของภาคตำรวจภูธรภาคห้ามาร่วมด้วยสาธิบาลด้วย นะครับนอกจากนั้นเราจะมีทางฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ทางทหารเข้ามาร่วม
ถ้ามีทางการของจีนที่เขาเขาจะต้องเข้ามาดูในเรื่องของพิธีการหรือว่ามาตรการในการรักษาความปลอดภัยร่วมกับของไทยด้วยหรือเปล่า
เออ ครับส่วนหนึ่งก็ประสานงานกันอย่างเมื่อวานเนี่ยท่านเอกอัครราชทูตจีนเนี่ยนะฮะท่านก็มาพบผมนะครับก็พูดคุยกันท่านก็สบายใจครั้งแรกท่านก็เอ่อเอ่อเป็นห่วงเรื่องเรื่องการรักษาความปลอดภัยแต่พอเราได้ present ท่านก็สบายใจนะครับกับเรื่องความพร้อมเพราะเราประสานกันตลอดนะครับ
ในส่วนที่สามนั้นนะครับท่านก็จะเดินจากนี่ไปอาคารชิงหัวซึ่งเป็นอาคารใหม่นะครับก็จะไปดูเรื่องการเรียนการสอนภาษาจีนนะครับที่เราพัฒนาการว่าเด็กป สาม ป สี่ หรือถึงป หกเนี่ยสามารถพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วนะครับแล้วก็จะมีการสนทนาเรื่องเด็กจะถามอะไรหรือท่านนายกจะ
ต้องเรียนพวกเรานี้ว่า งานนี้เนี่ย ทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญมาก ที่ให้ความสำคัญมากเพราะว่า ท่านนายกรัฐมนตรีจีนนั้นเราต้องยอมรับว่าประเทศจีนคือประเทศมหาอำนาจ อันดับหนึ่งของโลกเป็นที่ประจักษ์จีน แต่เมื่อเมื่อเป็นแขกของรัฐบาล แล้วก็มาใช้จังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่รับรอง เราเองถือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งชาติ ที่จะต้องดูแลรักแทนคนไทยทั้งชาติให้ดี ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง การที่เราเป็นเจ้าภาพที่ดีเนี่ย นะครับนั่นหมายความว่า เราก็คงต้องทำให้ทางคณะของพระท่านนายกรัฐมนตรีจีนและคณะ และคณะนะมันจะมีทั้งมีทั้งรัฐมนตรีมีผู้หลักผู้ใหญ่ของทางประเทศจีนมีทั้งนักธุรกิจต่างๆมากับคณะด้วย นะครับ ทำไงฮะ มันจะมีสื่อ ที่สำคัญจะมีสื่อจากประเทศจีนมาถ่ายทอดสด ไปทั่วประเทศจีนและทั่วโลก และทั่วโลกนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดแข็งจะเป็นโอกาสของคนเชียงใหม่ ที่จะได้เผยแพร่สิ่งดีๆไปให้ทั่วโลกเขาได้รู้ ทั้งวัฒนธรรมสถานที่ความพร้อมความเป็นคนที่มีอัธยาศัยใจคอดียิ้มแย้มแจ่มใสเป็นเมืองรับแขกรับท่องเที่ยว มีสุดยอดโอท็อปมีสถานที่ที่สวยงามเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเชิญชวนให้เขามาเที่ยว มาลงทุนที่เชียงใหม่และเมืองไทย เมื่อไหร่
ตัวตัวโครงสร้างเนี้ยนะครับ ประมาณวันที่สองเสร็จ แล้วก็สิบสิบสองนี่จะแต่ง
อาคารใหญ่เลยนะแล้วเดินขึ้นบันได เดินขึ้นบันไดไปใช่ไหมแล้วก็อยู่ซ้าย
ไอ้ที่มันเป็นก้อนสี่สี่เหลี่ยมสามสามก้อนเพื่ออะไร
เอ่อคือแท่นช้างครับ ถ้าเปิดดำเนินการจริงๆจะมี
แล้วขณะที่ที่วันที่สิบสองยังไม่เสร็จอีกก็
ยังไม่ยังไม่มีช้าง
แล้วจะมีอะไร
เอ่อก็การแสดงขึ้นไปแสดงข้างบน
ไปยืนบนนั้น
ครับ
ละแสดงอะไรแต่ละก้อน
เอ่อกองสะบัดชัยกับกองเล็บ
ก้อนสมัยไทยก้อนหนึ่ง
ครับ
ฟอเล็บก้อนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วอีกก้อนหนึ่งอ่ะ
เอ่ออีกก้อนก็จะตัดดอกไม้โชว์
จัดดอกไม้โชว์ค่ะ
ต่อมาตั้งเฉย มันเข้ากันเลย
โดยโดยที่กองสะบัดชัยก็แสดงไปแล้วก็การทุกจัดเวอร์ชันก็
คือกองสวัสดิ์ไทยเนี่ยไอ้ตัวไฮไลท์คือตัวกองถูกไหมครับ
ค่ะ
อยู่แค่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็พอได้อีกแค่หนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่า
ตอนเล็บนี่ก็จะเป็นจะเป็นคนเอ่อสองสามคู่เนี่ยฮะ
อยู่ใน กองสามคู่โชว์
นั่นแหละอยู่บนบนบนนั้น
ค่ะอยู่บนนั้น
คือที่ผมถามเนี่ยเพราะผมกำลังมองว่ามันน่าจะเป็นมุมไฮไลท์ที่เขาถ่าย ถ่ายทอดออกไปทั่วโลก ฉะนั้นเมื่อถ่ายทอดทั่วโลก background ต้องสวย จะเป็นตุงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับตกแต่งตกแต่งก็จะมี
ต้องไปคิด ไม่ใช่โล่งๆอย่างนี้
ค่ะ
นะครับฝากฝากท่านท่านด้วยนะครับคือที่ที่ซีเรียสมากเนี่ยคือคือตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่
เป็นไฮไลท์
จุดขาย จุดขายของประเทศไทยที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกฉะนั้นมันเป็นโอกาส มันเป็นโอกาสในเมื่อมันเป็นโอกาสแล้วที่ที่จะเราจะ present โดยไม่ต้องเสียเงินอ่ะ ไม่ต้องไปจ้าง organize ไม่ต้องไปจ้างค่า spot อะไรต่าง โอ้โหทั่วโลกเลยโดยเฉพาะจีน นั่นหมายความว่าเขาเห็นแล้วเขาเข้าใจเขาก็จะมาเที่ยว เขาก็จะมาลงทุนนี่ไง คนพันสามร้อยล้านคนเอาแค่หกร้อยพอ มาเที่ยว นี่ไง ตรงเนี้ยแล้วยังประเทศอื่นอีกอะนะถ้าตรงนี้ฝากนิดนึงว่า
จะให้จุดนี้เป็นจุดครับให้เป็นจุดหลักเลย
จะยังไง นะครับตรงเนี้ยจะคือมันลงมาพูดเรื่องสื่อว่าถ่ายถ่ายนายกจีนลงมาพูดมันก็ต้องถ่ายไว้เก็บ
ค่ะ
ถูกไหมครับนะตรงนี้จุดนะอ่ะแล้วตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยเป็นไปได้ไหมไม่แน่ใจนะ
ตุงกับโคม
เนี่ยตรง
จ้อง
เนี่ยติดมันให้หมดไปเลย
จ้อง
ได้ไหม
เอาร่มเหรอร่ม
ต้องร่มไม่รู้อะคือทำบรรยากาศความคิดด้วย ดีไหมถ้าเราจะทำเนี่ยเพราะไหนๆเรามีตุงเป็นจุดขายคุณต้องอยู่ไหนเราก็ตกแต่งบรรยากาศ ตุงที่มาแขวนมาอะไรเงี้ย ให้คือแทนที่เราจะเน้นแค่ตรงนี้
ถ้าเหนือมันตุงภาคเหนือมันตุงร่มโคม
เราสร้างบรรยากาศ